เนื่องจากอย่างที่เราบอกกันไปนะคะ ว่าเราจะไม่มีการ walk แล้วก็การร้องเพลงคณะใดๆทั้งสิ้น แต่พวกพี่เนี่ยมีกิจกรรมมาให้น้องๆ นั่นก็คือกิจกรรมสานสายใยพี่น้อง
แค่ชื่อกิจกรรมก็สานสายใยพี่น้องนี่พี่คิดมากันมา3 วันเลยนะเอาไปไง ไอกิจกรรมสานสายใยพี่น้องนะครับผมชื่อกิจกรรมมันก็บอกแล้วว่าสานสายใยระหว่างพี่น้องแต่ว่าไอปี1กับปี2เนี่ยน่าจะสนิทกันมากแล้วเนาะ งั้นไม่เป็นไร ปี2ไม่ต้องเล่นนั่งก่อนให้พี่โอกาสพี่ๆปีสูงๆเขามีโอกาสทำความรู้จักกับน้องๆบ้างเนาะพี่ว้านะครับผม1คนมีสิทธิ์เลือกน้อง1คนเพื่อมาทำกิจกรรมร่วมกันแต่ อย่าเพิ่งดีใจไปอย่าเพิ่งดีใจไปอย่าคิดว่าจะได้คู่กับพี่หล่อๆนะเพราะว่าผู้ชายต้องเลือกผู้ชายเท่านั้นผู้หญิงต้องเลือกผู้หญิงเท่านั้นห้ามผู้ชายไปคู่กับผู้หญิงห้ามผู้หญิงมาคู่กับผู้ชายเพื่อความปลอดภัยของกิจกรรมนี้โอเคไหมครับ เอางั้นให้เลือกเลยดีกว่าเชิญพี่ว้างมาเชิญพี่ว้างมาครับพี่เฮ้ย เยอะๆ <coughs> นี่นะครับ ขอเชิญคุณพี่เลือกน้องมา1คนเลยแล้วกันว่าคนไหนสนใจคนไหนดูแบบว่าถูกชะตา
น้องรักครับ
น้องรักโอเคครับผมน้องรักไปแล้วแต่ว่านะครับผมอย่าเพิ่งคิดว่าจะได้น้องรัก มาอยู่ในทีมของคุณเลย เพราะว่า
เรามีกติกาพิเศษค่ะ กติกาพิเศษนั่นก็คือพี่สาวสามารถเลือกน้องคนที่ถูกเลือกไปแล้วได้นะคะ
เลือกซ้ำได้ด้วยเหรอ
เลือกซ้ำได้
ตกใจสุดๆเลย
แต่ว่าน้องจะเป็นมีสิทธิ์เลือกเองว่าน้องอยากจะอยู่กับใคร
เราให้โอกาสน้องปีหนึ่งเป็นคนเลือกนะครับ
กติกาเราแค่ฟังก็แซ่บแล้ว
ตอนนี้มาถึงตาของ คุณไดโนแล้วครับพี่ไดโนของเรานั่นเองพี่ไดโนอยากเลือกคนไหนครับ
น้องรักครับ
เฮ้ย วิน้องรักนี่คือสุดยอดขายดี number one
โอ้โห
แซ่บสุดๆงั้นเราขอเชิญน้องรักออกมาเลยแล้วกันว่า
มาน้องรักมาเลือกเลยว่าจะอยู่กับพี่คนไหน มีสิทธิ์เลือกนะคะ
ทำไมพี่ถึงเลือกผมเหรอ
ก็กูรู้ไงว่ามึงจะเลือกกูแน่ๆใช่ไหม อีโน
อืม
อย่าเพิ่งเมากัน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 รู้ว่าอยากเมาพี่ก็อยากเมาเหมือนกันไม่เป็นไรน้องรักครับผมตอนนี้น้องรักได้ยืนอยู่ท่ามกลางรุ่นพี่สุดหล่อสองคน เราให้โอกาสน้องรักครับน้องรักต้องเป็นคนตัดสินอนาคตของตัวเองว่าน้องรัก จะร่วมเดินทางไปกับใครในวันนี้ พี่นับถึง3น้องรักต้องเลือกแล้วครับถึงเวลาแล้ว กลองมาหนึ่งที1 2และ3ครับ
พี่ไดโนครับ
ขอบคุณที่เธอได้เข้ามา ได้เปลี่ยนโลกทั้งใบ
อ๋อเรา